สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็ จะพาเข้ามาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ ซอยเหลือนะครับซอยเหลือการปลูกมันที่เพิ่นว่าปลูกไปแล้วนะครับ หน้าดินมันแห้งนะครับปลูกมันไฮ่นานะครับเฮ็ดจังใดนะครับ เวลาเฮาปลูกนี่นะครับปลูกไปแล้วนะครับมัน ดินเฮานี่คือแห้งแท้น้อเพิ่นว่านะครับเฮาก็ ใส่ การฉีดน้ำนะครับการฉีดน้ำซอยเหลียนะครับการฉีดน้ำซอยเหลียนะครับ ต้นมันเฮาไปก่อนนะครับหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ7 มื้อนะครับหรือว่าพี่น้องว่าดินมันคือแห้งเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็ซอยเหลียเพิ่นไปนะครับเอาน้ำมาฉีดนะครับระบบน้ำหรือว่าผู้ใดมี สายยางนะครับที่วางระบบน้ำเป็นน้ำหยดก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับหรือว่านะครับใส่วิธีการดูดน้ำนะครับจากหนองสระที่ปลูกอยู่ใกล้ๆนะครับสามารถ ดูดมาใส่น้ำร่องนะครับสูบมาใส่เลยนะครับน้ำร่องนะครับ ให้เปียกจักหน้อยนะครับ พอได้ซอย มันเฮานี่นะครับมันไฮ่นาเฮานี่นะครับให้มีความชุ่มชื้นในจักหน่อยนะครับจะเร่งการเจริญเติบโตนะครับ คือการฉีดนี่นะครับก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับการฉีดกับวางระบบน้ำ หยดนะครับเฮาได้สามารถใส่น้ำยาเร่งรากหรือว่าน้ำปุ๋ยเข้าไปน้ำได้นะครับหรือว่านะครับพวก EM นะครับ ซอยให้เพิ่นมีธาตุอาหารได้กินนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับมาถ่ายให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็ใส่แบบถังฉีดนะครับ ผสมนะครับผสมน้ำยาเร่งรากนะครับเข้าไปนะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไป แล้วก็นำมาฉีดตามนะครับเงาต้นที่เฮาเสียบไปแล้วนะครับผม ครับมันก็สิลักษณะจังซี่นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ให้มีความชุ่มชื้นในจักหน่อยนะครับหลังจากนะครับเฮาฉีดไปแล้วนะครับ สวยๆมาแสงแดดเพิ่นก็สิ ออกมานะครับ ความร้อนนะครับ มาถือกับน้ำจะเฮ็ดให้อบนะครับรากแตกดีนะครับ นี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เร่งให้ ต้นมันเฮา แตกตาแท่งยอดได้เร็วขึ้นนะครับเฮาต้องซอยเหลือระบบน้ำเพิ่นนำนะครับ บางคนนี่ปลูกแล้วนะครับมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับหรือว่ามันบ่ทันได้แห้งแห้งนะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับ ก็ให้เพิ่นแตกตานะครับแท่งยอดออกมาซะก่อนนะครับ จังมาฉีดน้ำปุ๋ยนะครับแต่ผู้ใดที่นะครับปลูกไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามันแห้งแห้งนะครับเฮาก็ใส่ถังฉีดนะครับมาซอยเหลือเพิ่นก็ฉีดไปแบบว่าคล้ายๆว่าให้ปุ๋ยนะครับแต่ว่า เฮามาปรับเปลี่ยนก็คือ ฉีดปล่อยลงน้ำเหงาต้นเลยนะครับ ที่เสียบไปนะครับก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับบำรุงไปเรื่อยๆนะครับทุก7มื้อแต่ว่าเฮาก็ถือว่าเป็นการให้น้ำปุ๋ย ตอนฉีดนะครับ ให้พี่น้องนำน้ำยาเร่งรากนะครับหรือว่าน้ำที่แช่ไว้นะครับที่แช่ลำมันนะครับนำมานะครับนำมาฉีดได้นะครับ พี่น้อง เป็นซอยกระตุ้นเพิ่นนะครับ ให้มีความชุ่มชื้นนะครับ ให้เพิ่นแตกตาได้เร็วขึ้น นี่คือระบบของการเฮ็ดมันไฮ่นานะครับ พี่น้องระบบ การเฮ็ดมันไฮ่นา นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ หลังจากที่เขาปลูกมันไปแล้วนะครับ มาปลูกข้าวนำก้นนี่งามนะครับ ต้นข้าวต้นเฮาเวลาเฮามาดำปักดำหรือมาหว่านเนี่ยนะครับข้าวเฮาสิงามเลยนะครับเฮาก็สิได้อยู่สองตอนะครับ การเฮ็ดมันไฮ่นาพี่น้องอย่าลืมนะครับ เป็นมันระยะสั้นๆให้พี่น้องนำปุ๋ยมาหว่านรองพื้นพร้อมเด้อครับพี่น้องนะครับ ให้เพิ่นได้มีปุ๋ยกินไปนำนะถ้าเพิ่นแทงยอดนะครับ แตกตาออกมาแล้วนะครับ หรือว่าใหญ่ขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ ให้ทั้งใต้ดินนะครับ ให้มีปุ๋ยนะครับ ที่เฮาได้หว่านรองพื้นไปแล้วนะครับ เพิ่นสิใหญ่เร็ว เพราะว่า ตรงนี้นะครับ เฮาปลูกแค่เต็มที่นี่ บางคนนี่ปลูก 4-5 เดือนนี่ก็ได้ถอนแล้วนะครับ เฮาต้องให้ปุ๋ยนะครับ วางระบบดีๆบ่แม่นว่าสิมาปลูกแล้วนะครับ ปล่อยเลย ยามถอนก็ถอน นะครับบ่แม่นนะครับเฮาต้องให้ปุ๋ย ทางดินไปก่อนนะครับ แล้วก็มาฉีดทางใบเร่งนะครับ แต่ว่าการที่เฮาเฮ็ดมันไฮ่นานี่เฮาต้องขยันแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ขยันฉีดปุ๋ยแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นระยะสั้นๆนะครับ แค่5 เดือน 6 เดือนนะครับ เต็มที่นะครับบ่เกิน 6 เดือนเฮาก็ได้ถอนออกแล้วเพราะว่าเฮาก็เตรียมปลูกข้าวปลูกน้ำนะครับเฮาจะปลูกแล้วล่ะเฮาปล่อยเลยนะครับ เฮาต้องให้ปุ๋ยนะครับเฮาต้องเร่งการเจริญเติบโตเพิ่นนะครับ คือสูตรที่ผมบอกนำมาใส่ได้นะครับ สูตรที่ผมบอกในคลิปหลายๆคลิป ที่ผ่านมานะครับ ครับผมอันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการฉีดปุ๋ยน้ำซอยหลังจากเสียบไปแล้วนะครับ เร่งให้เพิ่นแตกตานะครับ แตกตาแตกแทงยอดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็เลยว่าให้มาลงให้เบิ่งแหน่นะครับ หลังจากเสียบไปแล้วนี่แหละครับ การดูแลรักษานะครับ เพราะว่ามันก็สิได้ปุ๋ย ตรงที่เฮาใส่มันเฮานี่ตกค้างมันก็สิเฮ็ดให้เวลาเฮามาปลูกข้าวปลูกน้ำนี่นะครับก็ งามนะครับข้าว เฮาก็สิงาม นะครับ แต่ว่านะครับการปลูกมันไฮ่นาเฮาก็ปลูกถี่แหน่จักหน่อยนะครับ ปลูกถี่กว่าเป็นมันไฮ่นะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า เฮาอาศัยปริมาณนะครับ เฮาอาศัยปริมาณขอแต่ว่านะครับมันบ่ใหญ่เต็มที่เพราะว่ามันปีนะครับมันบ่ใหญ่เต็มที่แต่อาศัยปริมาณจำนวนหลายนะครับก็สามารถ นะครับได้ไร่ละ4ตัน5ตันคือกันนะครับผมถ้าราคามันดีๆคือจังปีนี้ก็สิไข่นะครับ มันก็สิถือไร่ละหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโอเคครับมันเป็นรายได้พิเศษนะครับเข้าครัวเรือนของเฮานะครับบางคนเห็นหมู่เฮ็ดไร่นาหลายๆนะครับหรือว่าดินเฮามันบ่ทันได้แห้งนะครับหันมาเฮ็ดหรือว่าอยากเฮ็ด ก็เบิ่งคลิปแล้วก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับผมครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ